วัสดีค่ะ หมอออมเองนะ คลิปนี้ออมจะมาทำ short pick a card นะคะ ให้ทุกๆคนเล่นกันในหัวข้อ เขาจะกลับมาไหมนะคะ ทุกๆความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเออมีการรอคอยให้กลับมาทักมาหรือใดๆก็ตาม มีสามกองนะคะ กองหนึ่งกองสองและกองที่สามอันนี้กองหนึ่งนะคะ น้องวัวกองหนึ่งอ่ะพี่วัวกองที่หนึ่งอ่ะออมให้เวลาเลือกห้าวินะ เขาจะกลับมาไหมนะคะ พี่วัวกองที่หนึ่งนะอ่ะเลือกค่ะหนึ่งสองสาม ถ้าใครไม่ทันให้พอสนะ ใครเลือกไม่ทันจริงๆให้พอสเขาจะกลับมาไหมกองที่หนึ่งกองที่สองและกองที่สามอ่ะเราไปเลือกกองที่หนึ่งก่อนนะคะคำทำนายของกองที่หนึ่งออมได้เปิดไว้แล้วนะพลังงานหลักของคุณหรือเขาหรือคุณกับเขากองแรกเนี่ย รักสัตว์ ชอบสัตว์บางคนเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ทำสวนทำฟาร์ม ไม่คุณก็เขาหรือทั้งคู่นะรักสัตว์ชอบสัตว์ทำสวนทำฟาร์มนะเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ชอบดอกไม้นะคะชอบให้อาหารสัตว์เลี้ยงสัตว์นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ จำเป็นต้องแสดงออกทางความรักซึ่งกันและกันให้มากคือขาดการแสดงออกทางความรักหรือมักจะแสดงออกทางความรักด้วยการให้ซึ่งกันและกัน นะคะอันนี้จะอาจจะเป็นพลังงานหลักของคุณอาจจะมีคนเกิดปีวัวเกิดปีไก่ นะคะเอ่อเกิด ปีฉลูวะฉลูละกานะคะหรือว่าจะเป็นคนที่เกิดในราศีพฤษภก็ได้นะคะหรือว่าชาวมังกร นะคนเกิดวันศุกร์ก็ได้เช่นกันนะ อ่ะประมาณนี้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูหน่อยซิว่าคนกองที่หนึ่งเขาจะกลับมาไหมนะคะเขาจะกลับมาไหม เอ่อไพ่ที่เกี่ยวข้องมีชาวอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ย มีชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันเข้ามาเขาจะกลับมาไหม ออมมองว่าตัวเขาเองอยู่ในระหว่างการเรียนรู้อะไรใหม่ๆบางอย่างค่ะ งานใหม่การลงทุนการเงินนะคะ เหมือนไปติดพันไปง่วนอยู่อะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่มันก็พอๆกับการที่เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เช่นกันนะ พลังงานดูแล้ว อาจจะเป็นพลังงานในเชิงยังอยากพูดยังอยากคุยยังอยากยึดจับคุณไว้ก็ได้ นะคะอาจจะยังตัดคุณออกไปไปจากชีวิตไม่ได้หรือยังพัวพันแต่เอามองว่าพลังงานดูเขาพัวพันอะไรบางอย่างอยู่ด้วยอะติดพันการเรียนการเรียนรู้อะไรใหม่ๆอะไรสักอย่างนึงนะคะ เขาจะกลับมาไหมแต่มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกแต่เขาก็รักและคิดถึงเป็นห่วงเป็นใยอยู่นะเนี่ย เขาจะกลับมาไหมเนี่ยเขาคิดถึงคุณนะ ผูกพันคิดถึงตราตรึงซาบซึ้งในสายใยนี้ นะคะมีโอกาสสูงที่จะกลับมาขอดูไพ่ใต้สำรับซิ แต่เขานิ่งมีกำแพงเช่นอีโก้เยอะ กำลังไปบ้างานทะเยอทะยานความสำเร็จหรือความสัมพันธ์เนี่ยมันมีเรื่องศักดิ์ศรีเรื่องอีโก้เรื่องความนิ่งอะไรบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า นะคะหรือเขาเป็นคนต่างชาติต่างภาษากับคุณก็ได้เป็นเจ้านายกับลูกน้องหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย เนาะมีไพ่ชาวเมษขึ้นมาด้วยเขาจะกลับมาไหมเขาคิดถึงคุณมากผูกพันรักเป็นห่วงออกมาว่าเขายังตัดคุณไม่ได้เลยด้วยประการละทั้งปวงมีพลังงานในเชิงเหมือนอยากพูดอยากคุยแต่อาจจะนิ่งติดอีโก้ติดการงานติดความทะเยอทะยานบางอย่างในชีวิตค่ะสำหรับเพื่อนๆกองที่หนึ่งจบไปนะเอาล่ะเพื่อนๆกองที่สอง นะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นคนชอบดอกไม้เวลาวาดรูปก็จะชอบวาดรูปดอกไม้เล็กๆนะคะหรือว่าชอบวาดรูปหัวใจวาดรูปดอกไม้เป็นคนชอบปลูกต้นไม้ชอบธรรมชาติใส่ลมแสงแดดเป็นคนรู้สึกว่าเวลาเห็นดอกไม้ต้องเข้าไปถ่ายรูปเซลฟี่คู่กันหรือเป็นคนที่ผูกพันกับคำว่าธรรมชาติและดอกไม้มากๆนะคะคุณหรือเขานะคะหรือทั้งคู่ก็ตามนะคะความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีเป็นแรงบันดาลใจเป็นแสงสว่างเป็นความน่ารักคุณทั้งคู่อาจจะเป็นความสัมพันธ์สัมพันธ์ที่น่ารักน่ารัก นะคะหรือว่าคุณที่กดเข้ามาดูเรื่องกองสองเนี่ยมีพลังงานบวกอยู่นะคะแล้วก็คุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงระหว่างการยอมรับตัวเองอยู่ในช่วงระหว่างการยอมรับสถานการณ์ของความสัมพันธ์อะไรบางอย่างหรือตัวคุณนั้นจำเป็นต้องเปิดใจยอมรับตัวคุณเองให้มากๆนะคะหรือคุณทั้งคู่กำลังเปิดใจในการที่จะยอมรับนิสัยอะไรบางอย่างในกันและกันเปิดใจยอมรับกันและกันอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะนี่คือพลังงานหลักของคุณกับเขานะอ่ะทีนี้เรามาดูเขาจะกลับมาไหมกองที่สองนะคะเขาจะกลับมาไหมมีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกพวกคุณบางคนเป็นคนที่แต่งงานมั่นหมายเป็นแฟนกันอยู่แล้วหรือทำธุรกิจกิจการงานอะไรบางอย่างร่วมกันหรือเป็น connection กัน เขาจะกลับมาไหม ออมมองว่าตัวเขาเองกำลังหาความมั่นคงให้ชีวิต ธุรกิจกิจการงานหาคนแต่งงานหรือหาคนที่จะมาร่วมหอลงโรงหรือว่าคนที่จะมาดูแล้วโอ้โหมัน มีความสัมพันธ์ที่ดีหรือการงานที่มั่นคงอะไรสักอย่างหนึ่ง จากไพ่เขาจะกลับมาไหมเนี่ยออมว่า เขาดูมีความผูกพันกับคุณหรือเขาจำเป็นต้องกลับมารักษา connection นี้ด้วยเรื่องการงานหรือเปล่า แต่อย่างที่บอกถ้าพวกคุณเป็นแฟนกันอยู่แล้วหรืออะไรกันอยู่แล้วเนี่ยยังไงยังไงมันก็คือเป็นครอบครัวยังไงยังไงมันก็คือความผูกพันมั่นคงอะค่ะ นะคะยังไงเขาก็ยังหวั่นไหวเขายังชอบคุณอยู่ นะคะถ้าอยู่ในระหว่าง move on ออมไม่แน่ใจนะว่าเขาเองเนี่ยกำลังมองหาใครที่จะมามั่นคงกับเขาได้หรือกำลังคิดเรื่องความมั่นคงทางการงานมากๆเรามาดูไพ่สรุปนิดหน่อยนะ มีไพ่ชาวกุมขึ้นมาเขาจะกลับมาไหมนะคะ พวกคุณรักทางไกลหรือเปล่าอยู่ห่างกัน คือออมมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองอยู่ในระหว่างการมีอิสระ โด่งดังมีชื่อเสียง อยู่ในระหว่าง การสมมุตินะคะ รอคอยการที่จะให้เยียวยาความสัมพันธ์เยียวยาตัวเองให้เสร็จก่อนอะหรือรอเยียวยาความสัมพันธ์กับคุณหรือกำลังรอคอยภาวะการมีชื่อเสียงการรอคอยรอคอยการสมปรารถนาอะไรบางอย่างให้ตัวเขาเองอะ เอาว่ามันเป็นพลังงานของคนที่กำลังเยียวยาตัวเองหรือหาความสบายใจมองหาความสบายใจให้ตัวเองอยู่ แต่น่าจะมีความหวังนะคะแล้วดูเขาก็เหมือนกับรอคุณอยู่หรือเปล่าด้วยซ้ำไปโอ้คุณกับเขาอาจจะเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันไปแล้วเป็นคนเก่าซึ่งกันและกันนะคะเขาจะกลับมาไหมออมมองว่าความสัมพันธ์นี้มันจบกันไปนานแล้วมันเลิกกันไปนานแล้วมันเย็นชาจืดชืดกันไประยะหนึ่งแล้วไหมเขาอาจจะอยู่ในระหว่าง ไปทำชีวิตของตัวเองอยู่อยู่ในระหว่างรอมองดูสถานการณ์นี้แล้วเยียวยาตัวเองให้จบก่อนหรือว่าก็ก็รอให้ ให้มันได้มาเยียวยากันมันเป็นพลังงานของการรอออมมองว่าดูแล้ว เหมือนจะยังไม่ได้มีการที่จะตัดสินใจที่จะกลับมานะคะสำหรับกองที่กองที่สองยกเว้นว่าพวกคุณทำงานด้วยกันอะไรด้วยกันบางอย่างอันนั้นอะจะโดดเด่นว่าโอเคยังต้องกลับมาปฏิสัมพันธ์กันด้วยเรื่องที่จำเป็น นะคะ นะมันคงมีความเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดหมางเมินอะไรกันไปแค่รอดูสถานการณ์อยู่ค่ะนะคะกองสองนะอ่ะกองสุดท้ายนะคะพลังงานของพวกคุณเป็นเพื่อนกลุ่มเพื่อนปาร์ตี้ hang out สังสรรค์ drink ดื่ม drink ดื่มระหว่างกันหรือตัวคุณเองกำลังตามหาคนที่จะเหมาะกับคุณตามหากลุ่มคนที่เหมาะกับคุณตามหาสังคมที่ใช่งานที่ใช่ เอ่อสังคมที่มันดูแล้วมันคลิกมันลิงก์กันอยู่หรือคุณกับเขาเป็นเพื่อนเป็นคนในสังคมแวดวงนะคะโดดเด่นความเป็นเพื่อนความเป็นอยู่ในกลุ่มฝูงกลุ่มชนอะไรแบบนี้นะคะหรือคุณกับเขารู้สึกว่ามี type เดียวกันมีสไตล์อะไรบางอย่างที่เข้ากันได้นะเขาจะกลับมาไหมมีไพ่ชาวธนูนะคะชาวพฤษภแล้วก็ โอเคธนูกับพฤษภเขาจะกลับมาไหมอ๋อไม่แน่ใจว่าคนคนนี้มีแฟนไปหรือยัง นะคะ เอ่อเขาอยู่ในระหว่าง ตั้งครรภ์ <laughs> กำลังจะมีน้องมีลูกหรือว่าอยู่ในระหว่างการทำมาค้าขายมีใครบางคนดูแลเขาอยู่อะไรหรือเปล่านะคะ เขาจะกลับมาไหมก็เป็นไปได้ว่าถ้าพวกคุณทำมาค้าขายร่วมกันหรือต้อง support สนับสนุนอะไรกันก็คงจะเป็นไปตามนั้น นะแต่เขาอยู่ในระหว่างการทำตัวเองให้สมบูรณ์พร้อมหรือว่าอยู่ในระหว่างการที่จะ ทำอะไรบางอย่างสร้างเนื้อสร้างตัวทำความ perfect ให้ตัวเองอะ แล้ว กลับมาไหมหกเหรียญอาจจะมีการแบ่งเวลามาหาคุณอยู่ก็เป็นไปได้โอ้ความสัมพันธ์นี้บล็อกปิดกั้นหรือเปล่า เขาจะกลับมาไหมเขากำลังประคับประคองเงินเขากำลังหมุนเงินเขากำลังประคับประคองชีวิตอะไรบางอย่างประคับประคองสถานการณ์ของเขาแล้วพวกคุณบล็อกปิดกั้นไม่ค่อยคุยกันหรือติดต่อกันน้อยไหม นะถ้าบล็อกมันก็ยากไงเขาก็ต้องประคับประคองฝั่งเขาประคับประคองทำอะไรของเขาไปแต่ถ้าไม่ได้บล็อกคุยกันน้อยเอามาว่า Six of Pentacles อาจจะมีการแบ่งเวลามาให้คุณบ้างอยู่นะคะแต่เขาจะรักสันโดษโลกส่วนตัวสูงมากมีไพ่ชาวกันขึ้นมาด้วยนะกองสามนะ ไปโฟกัสอะไรบางอย่างจริงๆเนี่ยออมว่าหมุนเงิน การตั้งครรภ์ลูก มีแฟนตัวจริง หรือการทำมาค้าขาย การทำตัวเองให้ให้ perfect อะไรบางอย่าง นะคะ แต่พวกคุณจะถูกดึงกันเข้ามาด้วยเรื่องของการ support สนับสนุนหรือเรื่องธุรกิจการค้าขายนะ น่าจะมีการแบ่งเวลามาให้อยู่แต่เขาจะปลีกวิเวกและโลกส่วนตัวสูงมากๆ อาจจะนิ่งๆบ้างเงียบๆหน่อย มามาหายหายบ้างสำหรับกองที่สามนะและนี่ก็คือทั้งหมดสามกอง ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ โชคดีมีชัยมีความสุข แล้วก็ขอให้ทุกคนสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะจ๊ะ ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ